ผมนายกิติโชติบัวทองปลัดอำเภอแทนนายอำเภอเมืองยะลาครับ
ผมพันตำรวจเอกนราวีแวอารมณ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองยะลาครับ
ผมพันเอกวรจิต รองผู้กำกับเมืองยะลาครับ
ไม่น่าใหญ่มากพี่
เราได้มีท่านสารวัตรป้องกันปราบปรามของสภ.เมืองยะลาได้เตรียม
เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจยะลา เป็นประธานในการประชุมเตรียมการรักษาความปลอดภัย
นะครับและอีกส่วนหนึ่งก็อยู่ที่จุดตรวจหลัก ในการคัดกรองรถเข้าออกในพื้นที่ครับผม
แล้วสถาน
แผนรปภเขตเมืองเศรษฐกิจนะครับถือว่าเป็นหัวใจหลักของของยะลา โดยหน่วยนะครับได้ดำเนินการ อย่างต่อเนื่องบางกอก ในเขตพื้นที่ ตอนในที่จะเข้าก่อเหตุซึ่งเคยนำระเบิดผ่านเส้นนี้เข้ามา ก่อเหตุใน safe zone ก็คือบริเวณนะครับทางสรพก็ได้มีการขยาย ห่วงระยะเวลาให้ครอบคลุม
ครับไม่ได้ประมาทคือคือคืออย่างในห่วง เทศกาลปีใหม่นะครับก็ได้มีข้อสั่งการให้กับหน่วยหน่วยที่
มีอยู่สามชุดปฏิบัติการนะครับซึ่งทำหน้าที่ในการ pop up นะครับเข้าเวร
องค์กรที่เข้ามาผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นเครื่องมือของ ยู เอ็น ก็คือ ไอ ซี อาร์ ซี นะครับและหลายองค์กรนะครับพวกนี้มีข้อตกลงก็มีเม็ดเงิน
ปกติเนี่ยจะทำหน้าที่ สนับสนับสนุนซึ่งกันและกันนะครับ
ปีงบประมาณหกสี่
หกสี่หนึ่งหกสามใช่ไหมปีหกสามใช่ไหม
ปีงบประมาณ
แล้วขั้นต้นน้องอยากแทงไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยน้องต้นจะคุยน้องจะเอาอะไรเอาตชดเอาอะไร ใครดูแลก่อนรอพอเนี่ย
นะครับร่วมทั้งของตำรวจนะครับของทหารเป็นเป็นห่วงเหมือนกันนะครับ ถ้าหลักๆกรณีที่ มีถ้า ทุกวันนี้กฎหมายก็จะ เขาคือเข้าระดับนโยบายเขากำลังจะออกกฎที่จะเป็น ให้
ครับกองร้อยทหารพรานที่หนึ่งห้าสองสองสามครับ โอเคอ่ะ จะเป็น เข้าเวร
เขาเร่งมา
ว่าจุด safe zone ผม
สาม ผมก็
ว่า
ไป
ผ่าน ผ่านไปใช่ไหม หรือ
แต่เราแต่มา
เอา เอาเอาเอา
ที่
สี่คนนะฮะสี่คน
สี่คน
วันหนึ่งกี่วันหนึ่งกี่ผัดเนี่ยหรือระเบิดไม่ได้แล้วเรามาทาง เดินซื้อของเอาเหรอเอาไปลองว่า
ทุกปีต้องมี
ไม่วันทอ
มีมีมี
ทอเหมือนกันไหมไม่เหมือนกันเหมือนกัน ตอนตกใช่ไหม ไหมฮะ ก็อาจจะ ควรนิดนึงนะท่านนะไป ฝากลูกหลานคน มีอะไรต้องทำต้องการอะไรบ้างฮะเพิ่มเติม
อันนี้ โตไม่ถูก
แล้วช่วงปีใหม่แล้วฮะ
ช่วงปีใหม่เหรอ
ไปปุ๊บจะขึ้นฝั่งจะมีจุดคัดกรองอยู่ เนี่ยเนี่ยตรงนี้เนี่ยมัน ที่ว่างไว้เลยนะ
ลืมบัตรมาขอตังค์
ขอโทษน้องๆหนูนะขอโทษนะจ๊ะ โอ้ยแปลก ผมเอาดิ โอ้ป่ะ
การลูกวอสามเราเข้มแข็ง
มาก่อเหตุฝ่ายตรงข้าม สำหรับมาตรการหน่วยจึงได้บูรณาการกำลังสามฝ่ายกำหนดมาตรการตั้งจุดตรวจจุดสกัดสำหรับกล้อง ซี ซี ที วี แบบกล้องบูรณาการ
ใครอยู่ตรงไหน แล้วก็การแข่งขันครั้งแรกก็ ก็เรา
ในส่วนของราชการเพิ่มนะเป็นน้องมีนั่นคือเพิ่มยอดสปทไปแล้วก็จะเพิ่มโอกาสเพิ่มขึ้น เลยอย่างเงี้ยต้องต้องดูว่าตอนนี้ทางพี่สมชาย ก็รับทราบปัญหาทาง กรมการปกครองเองกรมไทยเองก็รับทราบปัญหานี้แล้วก็ได้คุยกันได้หา
จังหวัดสงขลาอุตสาหกรรมที่จะมาต้องต้องแบ่งกัน ต้องเอาปลัดอาวุโสอะไรมาเล่นด้วยอะไรด้วยมาแบ่งมาในเขต
ภารกิจต่างๆนอกเหนือจาก ทำงานปกติแล้วนะครับเรา
รถอยู่
โครงการที่หนึ่งก็เป็นโครงการบูรณาการ โครงการที่สองก็เป็นเจ็ดเมือง ขออนุญาตนำเรียนเพิ่มเติมในส่วนของเรื่องการนี้เป็นกล้องของสปมท จำนวนสาม
ก็มีแค่ด่านปากปลาด่านเดียว มีห้ากล้อง ตอนนี้ก็ใช้งาน
กนยนะครับที่ด่านปากปลานะครับมีจำนวนห้าตัว นะครับก็มีทั้งหมด สามร้อยตัว นะครับสามร้อยตัว นั่งนั่งคนที่มันได้ไอ้ตัวนี้ ตอนนี้แผนแผนที่ติดตั้งกล้องจำนวนสามร้อย สามร้อย ตัว
จับป้ายนักเรียนก็จะจับป้ายจับป้าย ผ่านเข้ามามันก็จะจับป้ายแล้วก็ขึ้นมา
อ่า
ใช่ครับ
แล้วก็
เวลามันจะอารามมันจะขึ้นจอนี้ครับต้องหาที่เราใส่ข้อมูลลงไป
การทำงานของกองทัพบกอยู่แล้วในการในการประชุมเดี๋ยวก็มี เดี๋ยวมีคณะกรรมการมาดูทีก็มาประชุมว่าขึ้นไปแก้ไขยังไง เดี๋ยวว่าน่าจะเร็วๆนี้น่าจะอะไรความชัดเจนที่จะเกิดขึ้นแต่เมื่อวานเขาจะส่งก็โอเคอาจจะต้องมีการ แล้วมันแล้วอีกแล้วอีกหกม่วงไปไหนอ่ะ มันสามชุดมันต้องมีสิบมันต้องเบื่อทหารแล้ว แต่ภาพที่ประชุมบ้างเนี่ย ทหาร ก็ดี ก่อนแล้วก็ปกครองจุดหนึ่ง แยกกันแล้วรวมจุดเดียวแล้วแยก
จุดเดียวกันครับ
จะมีปากปลา
ของพลังหนุนขบวนเผา ครับผมพันตำรวจโทนิวัฒน์ปันสกุล สารวัตรป้องกันปราบปราม
กรมนครับจะมาจะมาดูความพร้อมของพวกเราในการ
ภาคสี่ขบวนเผา เอาละเรียบ
แผนนะครับก็ที่ผ่านมา ถ้าเป็นขาเข้า
กับผมจ่าสิบเอก เป็นนายกลางเวรหน่วยเฉพาะ
ก็ อยากจะ ไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆ เข้ามาดูว่าเรามีแผนรอพอ เมืองอย่างไรใช้กำลังสามฝ่ายอย่างไรนะครับเกิดข้ออะไรมีข้อแนะนำต่างๆได้แนะนำบัตรประสานงานกับ หน่วยต่างๆในพื้นที่ ในวงรอบนี้ เป็นการประสานบัตรกับหน่วยระดับหน่วยในอำเภอเมืองเป็นหลัก เพราะเนื่องจากว่า
การอำเภอเมืองปัตตานีมีพื้นที่รวมประมาณ เก้าสิบหก ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ หก รับผิดชอบพื้นที่ สิบสาม ตำบล สอง เขตเทศบาลเมือง เก้า อำเภอและสิ้นสุดที่อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี ไหลออกจัดจากกองพันทหารหนึ่งกรมทหารราบที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม โดยมีหน่วยขึ้นสมทบคือกองพันทหารราบที่สองและกองกิจของอำเภอเมืองปัตตานี ลักษณะการก่อเหตุมักใช้ระเบิดขนาดเล็กที่ซ่อนเข้ามาในพื้นที่เพื่อเตรียมก่อเหตุหลายๆจุดพร้อมกัน เป้าหมายบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเหตุโจมตีจุดตรวจบ้านโกแลอีและจำนวน ห้า เป้าหมาย และสองจุดตรวจชลบลำพญาจำนวน สอง เป้าหมาย แนวทางการปฏิบัติงานของหน่วยประจำปี สอง สำหรับสถานการณ์ในปัจจุบันจากภาพข่าวรับผิดชอบสองตำบล คือตำบลปะกาฮาลัง และตำบลรูสมิแล กองร้อยทหารราบที่ หนึ่งห้าสามหนึ่งสี่ ตั้งฐาน ในการนอนนอกฐานปฏิบัติการและซุ่มเฝ้าตรวจ โดยเฉพาะเส้นทางสายหลักและจุดที่เคยเกิดเหตุ
พี่ตัวแทนน้องๆเนี่ยแหละที่ไปพูดข้างบนเอาเองนะครับไม่ต้องไปอะไรมาก เพื่อขับเคลื่อนงานให้ไวขึ้น เสนอแล้วคุณจมที่ฝ่ายบัญชาการเสนอไปแล้วทุกเรื่องเอาจะยกเลิกโครงการหรือจะเดินต่อ เดินต่อต้อง ยกเลิกจบเลยง่าย เดินต่อต้องเข้าร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม ใครเข้าคุณลาออกไป ไม่ต้องการบริษัททเข้าบริษัทเดียวปุ๊บแล้วก็ผูกขาดได้ไหมแก้กฎหมายตามเข้าใจกันยากถ้าคุณเข้าหมดร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มทุกหน่วยก็จะง่ายขึ้นงั้นถังแก๊สก็จะคืบหน้าครับเนี่ยเราไปนั่งไล่จับถังแก๊สหกถังแก๊สเสื่อมสภาพวนไปวนมามันก็อยู่เงี้ยแล้วไม่คืบหน้ามันไม่ขยับเลยมันก็ไม่มีไม่มีการสั่งถังแก๊สกรมจุดลงมาเพิ่มมันก็ไม่มีถังให้คุณเวียนก็เป็นลูกโซ่มันก็เป็นนี้ไปเหตุอยู่เงี้ยมันแก้ต้นเหตุไม่ได้ที่ผมก็รู้ปัญหาแล้วไงคือบอกในเต้ประชุมเต้มาคุยเอาทำไงเดี๋ยวมาหาโอกาสทำอยู่แหละนะพยายามหาทางช่องทางอยู่ไม่ได้นิ่งนอนใจ อย่างน้อยก็ได้คิดได้ทำก็มีความสุขแล้วได้เออสอบถามน้องๆทุกคนนะครับ มีใครเพิ่มเติมไหมครับ ถ้ามีขอบคุณจริงๆครับ
หมดตรง
บอกพี่ไปก็ไปตามน้องนะ
เออวันนี้ครับ เดี๋ยวรบกวนเวลาสักครู่นะ
เราถึงเรื่อยๆครับเราถึงเอาถึงเรื่อยๆ
ได้
ครับขออนุญาตดูบัตรประจำตัว ใบขับขี่
ว่าถ้าใส่หมวกครึ่งใบแล้วชาวบ้านทั่วไปก็ต้องปล่อยนะแล้วดูแล้วเห็นแล้วดูไงหน้าตาเป็นโจรดูออกเหรอวะ นะ ต้องมีจุดแยกว่าทำไมถึงจอดอ่า อย่างหนึ่งอ่าวัยรุ่นซ้อนสองมีเป้หลัง ใส่แมสคาดปากคือต้องเอาตัวมาหมดพวกพี่นะมันมีเหล่าเหล่าน้องแบบนี้ชาวตอนเนี่ยมันก็ทำแต่งานเนี้ย คนแข่งเนี้ยแล้วต้องแยกกลุ่มกลุ่มทั่วไปเวลาดูหนังสือมันก็สอบแข่งขันกลุ่มหนึ่งไอ้กลุ่มทำงานสนามเขย่ากลุ่มเดียวนะแพ้ยังข้ามแพ้ครับแล้วก็เราต้องลองเราต้องคุย อ่ะเหรอ
แล้วก็ยานพาหนะที่ว่า
นะ นะ ก็อ๋อท่านถูก ไม่ต้องคนเลยสองสอง สองสองคนละชุดนี้เราดูแปดคนหกคนคนละสามพัน สามพันสาม
ครับ
สามละหกชั่วโมง
มอไซค์ครับ
ก็เดินเท้ามอไซค์
ครับแล้วก็ไปจอดไปแวะระยะไม่ไกลครับขับไปก็จอดขับไปก็จอดครับตามห้างร้านหน้า
สั้นนะครับ หนึ่งสองสาม ครับ ท่านนะครับ
คนครับก็ว่าสามโซนก็คือสามตำบลบางปีกอตะปะลังแล้วก็นอรูครับ
ใหม่ให้อยู่สงบเรียบร้อย มันดีนะน้องเอาสปชมาดูแลช่วยกัน
รถไก่ควาย คน
ไป เก้าร้อยยี่สิบเก้าเจ็ดเจ็ด เป็นถุง สีขาว ดำหมดแล้วเหรอ รถเราป่ะเนี่ย
ฮะ
รถเราป่ะ
รถพี่สาว
ไม่ทำขับต่อสิ เขาเดินเขาเดินได้ผ่านแล้ว
โอเคครับ
ท่านนะครับหนึ่งสองสามครับ